งานของคนวันศุกร์เนี่ยจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอด อาจจะเป็นคนที่แอบชอบเราอยู่ก็ได้ หรือจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าที่เขาเอ็นดูเราคอยอุปถัมภ์เราอยู่ตลอดนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังเรื่องของการเอาแต่ใจนะคะของเราเองที่บางทีก็อยากทำบางทีก็ไม่อยากทำนะ การเงินเนี่ยอาจจะมีเรื่องออกค่อนข้างเยอะมาก มีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะ แต่ดวงเราไม่ลำบากค่ะ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุ้มชูอุปถัมภ์อยู่ตลอดนะคะ ยิ่งถ้าเราเป็นคนดีแล้วก็ทำความดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ยังไงก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยและอาจจะดลบันดาลให้เกิดโชคลาภได้ค่ะที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ระวังเรื่องของการทะเลาะกัน การมีปัญหากัน การใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันเหมือนอยู่ในสนามรบเลยค่ะ อาจจะเพราะเหนื่อยมาจากเรื่องงาน แล้วก็ทำให้มาหงุดหงิดลงกันเองได้นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้ เราทะเลาะกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้ายังโสดอยู่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักใหม่นะคะเตรียมพุ่งตัวเข้าไปแต่โดยไว เพราะว่าจะมาอย่างเร็วพลันนะคะ มาแบบงงๆฟุกๆ ไม่อยากมีก็ต้องมี น่าสงสารจัง สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพในการคิดมากคิดเยอะนะคะ ไมเกรนถามหา อาจจะทำให้กินไม่ได้นอนไม่ค่อยหลับนะคะ เพียงแค่เราปล่อยวางแล้วเราไปเจอเพื่อนหรือว่าคนรักที่จะทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นได้ ก็จะทำให้เรื่องสุขภาพไม่มีปัญหาอีกต่อไปค่ะ การเสริมดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้ ถ้านับถือเทพองค์ไหนสามารถไปบนบานศาลกล่าวขอท่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวท่านก็ช่วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศ หลวงปู่ทวด หรือว่าพระแม่ลักษมี พระศิวะ ไอ้ไข่ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เราสะดวกค่ะ